เอาดึง ดึง ดึง ดึงมันออกมาสวับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ประยุงคนทำยางครับ อ่ะทำการนำค้อนมาลงไปนะครับผมตามด้วยเหล็กกัดยางนะครับ วิเศษนะครับ งัดจังใดก็หลุดนะครับผมอ่าพามพามอ่ะงัดมาเรื่อยๆนะครับผมตัวนี้ต้องใช้ความสามารถจักน้อยนะครับผมหล่อมันใหญ่นะครับผมปั๊บปั๊บ อ่ะทำการงัดมาเรื่อยๆนะครับลองดึงมึงนะครับ ออกบอนะครับฟับฟับมันบอออกนะครับผม ต้องเจอเหล็กกระยางวิเศษคือเก่างัดออกมาอือ อ่างัดมันออกมาครับฟาบนี่นะครับ กับยางพันแปดยี่ห้านะครับผม เสร็จแล้วนะครับตัวนี้สิเป็นแบบจะ tubeless นะครับ เป็นแบบมี O-ring นะครับบอมียางในได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ที่มันเข้าไป ตัวนี้มันค่อนข้างติดแน่นะมันดูดนะครับผม อ่างัดไว้นะครับ ตัวนี้สิมีร่องคิ้วร่อง O-ring นะครับผม อันนี้เขาเอาร่อง O-ring มันออกนะครับ ลมทั้งเส้นอยู่ได้ที่ O-ring เส้นนี้เส้นเดียวนะครับผม อ่าเป็นเครนนะครับห้าสิบตันนะครับผม ฟับหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับทำการงัดคิ้วมันออกมาครับฟับ เสร็จแล้วเนาะทำการดึงออกมาเลยนะครับ นี่ครับฟับ ฟับอ่าโอเคนะครับ แล้วก็ทำการงัดออกมานะครับ เห็นว่าอ่าฟับออกมาเรียบร้อยแล้วทำการโยกซ้ายโยกขวาได้ดีนะครับ ผม ล้อมันค่อนข้างสิใหญ่นะครับฟาบเห็นว่า ออกมาเรียบร้อยพนะเยี่ยม อ่ะเอามาให้เบิ่งกันเป็นข้อสังเกตเป็นแนวทางนะครับ ผมในการทำนะครับ อ่าถ้าอยากรู้ลึกกว่านี้ก็ต้องอ่าเป็นวิชามานนะครับ มันต้องใส่วิชามานในจักหน่อย อ่านะครับเปลี่ยนทั้งหมดสี่เส้นเลยนะครับอ่า โอ้ฟับ นี่เบิ่งรอบๆครับเบิ่งรอบๆอ่าหนังงานอยู่ในป่านะครับ ตัวนี้ หนังงานอยู่ในป่านะครับ อ่ะประกอบยางใหม่เข้าไปนะครับ ผมสไตล์บ่าวยุงคนทำยางนะครับสิทำการตีคิวใหญ่ลงไปก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วใส่ O-ring นะครับเป็นว่าใส่ O-ring แล้วก็ใส่คิวเข้าไป เป็นอันเซตนะครับมื้อนี้สวัสดีครับผม